นิยายเสียงเรื่องคนหัวใจเถื่อนตอนที่สามสิบหก กลับบ้านไปกราบพ่อกับแม่ เช้านี้อากาศดีจังเลย บรรยากาศต่างจังหวัดแบบนี้แหละ ที่น้ำอบชอบมาก ฝั่งตรงข้ามเป็นนาข้าว ไกลลิบออกไปสุดสายตา ไกลออกไปถัดจากนาข้าวนั่น เป็นป่ายางพารา ไกลไปอีกหน่อยเป็นสวนทุเรียน ถนนผ่านหน้าบ้านเป็นลาดยางแล้ว แต่ยังเป็นสองเลน อนาคตไม่น่าจะได้รับการขยาย เพราะไม่ใช่ถนนสายหลัก วันนี้เป็นวันเกิดของกัญญาวี เมื่อคืนเธอนอนเร็ว ตั้งใจนอน และตั้งใจตื่น เพื่อลุกมาใส่บาตรแต่เช้า หญิงสาวกราบขอพรปู่กับย่า ก่อนที่จะออกมาใส่บาตร รู้สึกดีมากเมื่อท่านให้พร เอ๊ะ นั่นรถพ่อการันนี่ ทำไมมาแต่เช้าเลย เห็นว่ากินข้าวเช้าเสร็จถึงจะออกเดินทางไม่ใช่เหรอหลาน นี่มันเพิ่งหกโมงเช้าเองนะ หนูพุดกรองก็มาพร้อมกันด้วย ย่าปรางพูดเบาๆ เมื่อเห็นรถของการันแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน สวัสดีครับแม่เฒ่า พุดกรองอยากมาใส่บาตรพร้อมน้ำอบครับ เราเลยมากันเร็ว ที่หน้าบ้านพระท่านไม่ผ่านครับ ต้องไปตลาดหรือไม่ก็ที่วัดเลย ผมเลยให้น้องมาใส่บาตรที่นี่ พร้อมน้ำอบเลยดีกว่า เตรียมของมาแล้วครับ ชายหนุ่มพูดระหว่างที่เดินเข้ามาหาแม่เฒ่าและน้ำอบ ที่นั่งอยู่บนโต๊ะไม้หน้าบ้านเพื่อรอใส่บาตร อ้าวเหรอ ได้ได้มาเลยลูก ดีแล้ว แปลกไหม เกิดวันเดือนปีเดียวกัน เดี๋ยวต้องไปดูหน่อยแล้ว ว่าเวลาเกิดเวลาเดียวกันหรือเปล่า วันหลังเอาใบเกิดมาให้ย่าดูหน่อยนะหลาน หญิงชราหันไปหาน้ำอบ กัญญาวีหันไปยกมือไหว้การัน เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ น้ำอบเกิดตีสี่สี่สิบสี่ค่ะย่า พุดกรองล่ะ จำได้ไหม หญิงสาวหันไปตอบผู้เป็นย่า และหันไปถามเพื่อนสาว โอ้ย พุดจะเป็นลม เนี่ยเราเกิดพร้อมกันเลยนะน้ำอบ ทีแรกพุดจำได้ว่าเราเกิดห่างกันแค่สองวินาที แต่เมื่อคืนพุดไปดูที่ใบเกิด สรุปว่า ตีสี่สี่สิบสี่ มหัศจรรย์มาก พุดกรองยิ้มออกมาอย่างถูกใจ ชาติที่แล้วเราคงเป็นพี่น้องกัน เป็นฝาแฝดกันแน่เลย แต่ว่าฝาแฝดเขายังไม่เกิดเวลาตรงกันแบบนี้เลยนะ พุทธขนลุกเลยนะเนี่ย บังเอิญมากๆ ไม่ใช่แค่พุทธกลองที่ตื่นเต้น น้ำอบเองก็ตื่นเต้นมาก พระมาแล้วลูก วันนี้หลวงพ่อท่านออกบิณฑบาต เป็นบุญเหลือเกินลูกเอ้ย ปกติหลวงพ่อท่านติดธุระ ไม่ค่อยได้ออกมาบิณฑบาตหรอก หญิงชรายกมือไหว้ท่วมหัว หลวงพ่อเดินมาเรื่อยๆ และหยุดยืนนิ่งสงบเพื่อรับข้าว การันขยับเข้าไปยืนใกล้ๆน้ำอบ พี่ขอใส่บาตรด้วยนะ ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะพูดอะไร เขาก็เอื้อมมือไปจับขันข้าวมาจากหญิงสาว ทำให้น้ำอบต้องปล่อยขันข้าว ถือเพียงแต่ทัพพีเอาไว้ ย่าปรางยืนเป็นคนแรก ตามด้วยการันและน้ำอบ และสุดท้ายพุทธกลอง น้ำอบตักข้าวใส่บาตร โดยที่การันถือขันข้าวให้ มืออีกข้างของเขาประคองทัพพีที่น้ำอบตักข้าว แล้วใส่ข้าวลงในบาตรพระ หลังจากนั้น ใส่กับข้าว น้ำ และดอกไม้ หลวงพ่อให้พรเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่ท่านจะเดินต่อเพื่อไปรับข้าวบ้านอื่น กลับจากกรุงเทพแล้วอย่าลืมไปหาหลวงพ่อนะโยมการัน อาตมารออยู่ โยมกัญญวี รู้แล้ว เห็นแล้วก็พอ ไม่ต้องอยากรู้อีก พักบ้าง อยากไปเมื่อไหร่ก็จะได้ไป ไม่ใช่ที่ของโยม หลวงพ่อเดินไปไกลลิบแล้ว การันยังงง เขายังไม่ได้บอกใครว่าจะไปกรุงเทพกับน้ำอบ มีแค่ที่บ้านเขาและบ้านน้ำอบเท่านั้นที่รู้ แล้วที่หลวงพ่อพูดกับเขานั่นอีก พูดกับน้ำอบ มันเรื่องอะไรกัน หลวงพ่อจะรู้อะไรที่พวกเขาไม่รู้งั้นหรือ ชายหนุ่มหันไปยังทางที่หลวงพ่อเดิน เขาต้องแปลกใจอีกครั้ง ทางที่หลวงพ่อจะต้องเดินบิณฑบาตเพื่อรับข้าวจากชาวบ้าน เป็นทางตรง เพราะอยู่ริมถนน แต่เส้นทางนั้นว่างเปล่า ไม่มีหลวงพ่อแล้ว ทำไมเดินเร็วจัง คงมีเพียงการันและพุทธกรองเท่านั้นที่เกิดอาการสงสัย ส่วนย่าปรางกับน้ำอบ เริ่มที่จะชินแล้ว เพราะได้เจอหลวงพ่อบ่อยๆ ส่วนน้ำอบ บางทีเธอก็งงว่าบางครั้ง เจอหลวงพ่อในฝัน หรือเจอกันแบบตัวเป็นๆกันแน่ ไปลูก เข้าบ้านกินข้าวเช้ากันเถอะ ค่อยออกเดินทาง ย่าปรางรู้ว่าการันและพุทธกลองสงสัยอะไร แต่ทำเฉยเสีย เดินนำหน้าทุกคนเข้าบ้าน มาลูก มาทุกคน มากินข้าวเช้ากันก่อน เสร็จแล้วจะได้ออกเดินทางกัน หลังจากที่ทุกคนกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อย ทั้งสามคนก็เตรียมตัวออกเดินทางทันที ขอให้เดินทางปลอดภัย ทำอะไรก็ให้ราบรื่นกันนะหลาน ไป ออกเดินทางกันได้แล้ว ปู่เปลวกับย่าปรางออกมายืนส่งทั้งสามคนขึ้นรถ พุทธขอนอนข้างหลังไปก่อนนะน้ำอบ อยู่ๆก็ปวดหัวขึ้นมา พุทธกลองเปิดประตูหลังรถ ขึ้นไปนั่ง จัดที่จัดทางเตรียมตัวเพื่อจะนอนยาว อาการเป็นยังไงพุทธกลอง กินยาไหม น้ำอบมียาพาราในกระเป๋า หญิงสาวยื่นยาและน้ำดื่มให้พุทธกลอง กินยาก่อนนะ แล้วถึงนอน อะไรกัน อยู่ๆก็เป็น ตอนใส่บาตรก็ยังดีอยู่เลย น้ำอบบ่นพึมพำ แบบนี้เธอก็ต้องนั่งหน้าคู่กับคนขับใช่ไหม ถามใครล่ะ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว พี่การันแวะร้านสะดวกซื้อข้างหน้าให้น้ำอบหน่อยได้ไหมคะ น้ำอบจะซื้อกาแฟสักหน่อยค่ะ พุทธกลองดีขึ้นไหม อยากได้อะไรไหม เดี๋ยวน้ำอบซื้อมาให้ ขอเป็นชาเขียวปั่นได้ไหม เผื่อจะชื่นใจ ขอบใจนะน้ำอบ การันเลี้ยวรถแวะข้างทางตามที่หญิงสาวร้องขอ ไม่นานน้ำอบก็เดินกลับมาพร้อมแก้วกาแฟดำของการัน ของตัวเองเป็นกาแฟสด และชาเขียวปั่นของพุทธกรอง น้ำอบลืมชงกาแฟมาจากที่บ้านค่ะ อันนี้ของพี่การัน หญิงสาวส่งแก้วกาแฟดำให้เขา ส่งมาค่ะ น้ำอบถือให้ เธอรับแก้วกาแฟดำจากมือเขามาถือไว้ให้ เพราะเขายังดื่มไม่หมด พี่การันคะ เราจะถึงกรุงเทพค่ำไหมคะ น้ำอบอยากไปหาแม่วันนี้ ดูเหมือนว่าพรุ่งนี้แม่จะไม่อยู่ค่ะ น้องชายน้ำอบไลน์มาบอก แต่น้องก็ไม่รู้นะคะ ว่าน้ำอบจะไปบ้าน เดี๋ยวพี่เร่งให้เต็มที่เลย ไม่ต้องห่วง ทันแน่นอน เขาไม่เหนื่อยหรอก ให้พุทธกรองนอนข้างหลังไปเลย นอนนานๆ ขอบคุณมากนะคะ น้ำอบหันไปมองคนขับรถ วันนี้เข้าใจดี ขับรถก็ดี หันไปดูคนข้างหลัง พุทธกรองหลับปุ๋ยเลย เราจะแวะกินข้าวที่ไหนกันดี ชุมพรไหม หรือประจวบ การันหันมาหาคนที่นั่งข้างๆ ตรงไหนก็ได้ค่ะ น้ำอบได้หมด ก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็ได้ ง่ายดี การันชอบแบบนี้จัง ต้องขอบคุณน้องสาวเขาที่ป่วยกระทันหัน เวลาที่น้ำอบนั่งหลัง เขาเห็นตลอด เพราะปรับกระจกหน้าตาม แค่นั้นเขาก็ว่าดีแล้ว แต่พอย้ายมานั่งข้างหน้า ดีกว่ามาก ไม่ว่าเขาจะหิวน้ำหรือต้องการโน่นนี่นั่น น้ำอบดูแลเขาตลอด เมื่อก่อนเขาคิดอะไรอยู่นะ ทำบ้าอะไรไปเรื่อย เขาไม่กล้าจีบน้ำอบเหรอ ชอบเขา แต่ทำได้แค่แกล้ง ใช่ เขาสนใจน้ำอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นหน้า แต่เขาไม่กล้า ในชีวิตเขาแทบไม่เคยจีบสาวเลย มีแต่สาวๆเป็นฝ่ายเข้าหา อาจเป็นเพราะว่ายังไม่เคยเจอคนที่ถูกใจจริงๆ พอมาเจอก็ไปไม่เป็น เวลาที่มีความสุข ทำไมมันเดินเร็วแบบนี้ อยากจะกินข้าวบนรถ จะได้มีคนป้อนตลอด ไม่นานทั้งสามก็ถึงบ้านพ่อกับแม่น้ำอบ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ ปลูกอยู่ในพื้นที่น่าจะเกือบสามไร่ ที่สำคัญเป็นที่ดินของตัวเองด้วย ไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรทั่วไป แสดงให้รู้ถึงฐานะทางการเงินของเจ้าของบ้านว่ามั่นคงมาก ประตูบานใหญ่ ค่อยๆเปิดออกต้อนรับรถคันใหญ่ของการัน เข้าไปจอดที่หน้าบ้าน น้ำอบเดินนำหน้าการันและพุทธกรองเข้าบ้าน หญิงสาวพาทั้งสองคนไปนั่งรอที่ห้องรับแขก นายสนธิและนางกาญจนาเดินออกมารับลูกสาว น้ำอบมายังไงลูก แล้วไม่บอกกันล่วงหน้าเลย สวัสดีลูก สวัสดีทุกคน มายังไงกันล่ะ เป็นยังไงถึงได้มาถึงบ้านได้ มีอะไรหรือเปล่าลูก นายสนธิรับไหว้จากลูกสาว แล้วรีบถาม เขากลัวว่าเอกสิทธิ์จะไประรานลูกสาวเขา เพราะตั้งแต่วันนั้น ภรรยาของเขาต่อว่าเอกสิทธิ์ไปเยอะมาก ต่อว่าต่อขานว่ากล่าวอย่างรุนแรง และดูท่าทางเอกสิทธิ์จะโกรธภรรยาเขามากด้วย มีอะไรหรือเปล่าน้ำอบ มีใครทำอะไรลูกไหม ไหนบอกแม่มาสิ นางกาญจนาเข้ามาจับมือของน้ำอบ หน้าตา สายตา และการแสดงออกของนาง ทำให้หญิงสาวน้ำตารื่น นานแล้วที่เธอไม่ได้สัมผัสกับความเอื้ออาทรของแม่ นานมากแล้วที่หญิงสาวไม่ได้สัมผัสกิริยา แบบนี้จากมารดา ไม่มีอะไรหรอกค่ะพ่อแม่ ไม่มีใครทำอะไรน้ำอบเลย น้ำอบตั้งใจขึ้นมากราบพ่อกับแม่เหมือนทุกปี พี่การันคะ พุทธกรอง นี่พ่อกับแม่ของน้ำอบ พ่อคะ แม่คะ นี่พี่การันค่ะ และนี่คือพุทธกรอง สองคนนี้เป็นพี่น้องกันค่ะ และเป็นคนที่คอยช่วยเหลือน้ำอบ เมื่อตอนที่อยู่นคร หญิงสาวแนะนำแค่นั้น แต่ก็ยังทำให้ชายหนุ่มดีใจ ทีแรกนึกว่าจะให้เขากับน้องมานั่งเฉยๆ พ่อกับแม่นั่งตรงนี้เลยค่ะ น้ำอบเตรียมมาลัยและของฝากมาให้ ตั้งใจทำเหมือนทุกปี หญิงสาวจูงแขนพ่อแม่ให้มานั่งที่เก้าอี้ในห้องรับแขก พี่การันกับพุดกรองนั่งรอสักครู่นะคะ หญิงสาวหายเข้าไปในครัวสักพัก และกลับออกมาพร้อมกะละมังสีขาวใส่น้ำเปล่า หยดน้ำอบลงไป กลิ่นหอมแบบไทยๆ นำมาวางไว้ใกล้ๆเท้าของพ่อกับแม่ วันนี้เป็นวันเกิดของน้ำอบ น้ำอบ ขอให้พ่อกับแม่สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลาน น้ำอบรักพ่อกับแม่มากนะคะ และนี่เป็นของขวัญสำหรับพ่อกับแม่ค่ะ อาจไม่มาก แต่น้ำอบตั้งใจให้พ่อกับแม่ นี่เป็นเงินที่น้ำอบทำงานหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้ำอบเอง ทำมาหากินสุจริต ถึงจะไม่มาก แต่น้ำอบตั้งใจ มอบเป็นของขวัญให้พ่อกับแม่ค่ะ ถ้าน้ำอบทำอะไรที่ไม่ดีกับพ่อและแม่ น้ำอบขอโทษนะคะ ขอบคุณที่พ่อกับแม่ให้กำเนิด และเลี้ยงดูจนโตมาถึงทุกวันนี้ หญิงสาวกราบที่เท้าของนายสนธิและนางกาญจนา พร้อมกับล้างเท้าของทั้งสอง บรรจงเช็ดด้วยผ้าขนหนูสีขาวที่เตรียมมา เป็นภาพที่ทั้งการันและพุดกรองน้ำตาซึม น้ำอบ ลืมมันไปให้หมดทุกอย่างนะลูก นับจากนี้ต่อไป ชีวิตหนูจะเจอแต่เรื่องดีๆ อะไรไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปโดยง่าย ทำมาหากินอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูก แม่ขอโทษในสิ่งที่เคยทำไม่ดีกับลูก นางกาญจนาพูดเสียงเครือ ไม่เอาค่ะแม่ ไม่พูดแล้ว วันนี้เป็นวันดี ห้ามพูดเรื่องไม่ดีนะคะ พ่อก็ขอให้น้ำอบมีชีวิตที่ดีนะลูก ต่อไปนี้ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ทำอะไรก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมา พบเจอแต่คนดีๆ ภัยอันตรายอะไรก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะลูก และนี่พ่อกับแม่เตรียมไว้ให้หนู ที่ดินที่ปู่แบ่งให้พ่อที่นคร หกสิบไร่ พ่อยกให้ลูก พ่อยังไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้ก็ให้เขาเช่าปลูกยาง แล้วแต่น้ำอบนะลูก จะเอาไปแปลงเป็นอะไรก็ตามใจลูกเลย นายสนธิยื่นซองพลาสติกที่ใส่โฉนดที่ดินให้กับลูกสาว และนี่ ของพวกนี้เป็นของสมัยที่แม่แต่งงานกับพ่อใหม่ๆเป็นของเก่า แม่ยังไม่ได้ยกให้ใคร เพราะห่วงมาก สร้อยเพชรชุดใหญ่สองชุดนี้ แม่ยกให้น้ำอบ แม่ตั้งใจไว้นานแล้วก่อนที่จะไปบ้านปู่ แต่แม่ไม่มีโอกาสให้ลูกสักที หนูก็ไม่ค่อยมาหาแม่เลย รับไว้นะลูก แม่ดีใจที่วันนี้น้ำอบมา ยังแอบลุ้นอยู่กับพ่อเขาว่าปีนี้ลูกจะมาไหม นางกาญจนาหันไปยิ้มกับนายสนธิอย่างมีความสุข นั่นทำให้น้ำอบน้ำตาไหลริน เธอไม่คิดไม่ฝันว่าพ่อกับแม่จะเปลี่ยนไป นี่ไง ผลของการทำดี เสียงในหัวของเธอดังขึ้น พ่อแม่คะ น้ำอบขอรับไว้ ขอบคุณที่นึกถึงน้ำอบ พ่อกับแม่ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกนะคะ น้ำอบไม่คิดมาก และของพวกนี้ น้ำอบขอฝากพ่อกับแม่ไว้ก่อนได้ไหมคะ น้ำอบยังไม่รีบใช้ คิดว่ายังคงรักษาและคุ้มครองมันไว้ยังไม่ได้ ไว้น้ำอบมีความจำเป็น แล้วจะมารับไปใช้นะคะ ฝากพ่อกับแม่ไว้ก่อน พ่อกับแม่ไม่ต้องเสียน้ำใจนะคะ นี่แหละน้ำอบ ไม่ได้อยากได้อยากดี สิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง เมื่อสองสามีภรรยาเห็นลูกสาวยืนยันแบบนั้น จำต้องทำตามที่กัญญวีขอ พ่อกับแม่จะเก็บไว้ให้หนูนะลูก นางกัญจนารับของจากลูกสาวคนกลาง คืนกลับมาถือไว้ ถ้ามันเป็นความตั้งใจของลูก พ่อกับแม่ก็ไม่ขัด แล้วอย่าลืมมาเอาล่ะ นายสนธิบอกกับลูกสาว นี่พ่อคนที่ไปรับที่สนามบินใช่ไหม นายอาทิตย์หันมาหาการัน เมื่อพ่อแม่ลูกพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ ชายหนุ่มตอบคำถามนายสนธิ และนั่งนิ่งเหมือนเดิม ด้วยท่าทางสำรวม พ่อดีใจนะที่น้ำอบมีเพื่อนดีๆ เจอแต่คนดี ขอให้รักกัน ดูแลกัน เป็นห่วงกันแบบนี้ตลอดไปนะลูกนะ ขอบคุณครับคุณน้า ขอบคุณค่ะคุณน้า สองพี่น้องยกมือไหว้นายสนธิและนางกาญจนา พ่อขาแม่ขา น้ำอบจะขอตัวกลับก่อนนะคะ ไว้วันหลังที่น้ำอบขึ้นมาทำงาน จะแวะมาหาพ่อกับแม่ใหม่ ไม่นอนเสียที่บ้านเราละลูก พ่อกับแม่ก็อยู่กันสองคน ตาปรุงก็ไม่อยู่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ น้ำอบไม่สะดวก ไว้น้ำอบโทรหานะคะ แล้วก็จะลาเลยค่ะ หญิงสาวพูดคุยสักพักก็ขอตัวกลับไปที่คอนโด นายสนธิและนางกาญจนามองตามหลังลูกสาวคนกลางไปด้วยความรู้สึกที่ปลอดโปร่งโล่งใจ ยิ่งนางกาญจนานั้นรู้สึกผิดกับลูกสาวคนกลางมาก ยิ่งน้ำอบเป็นคนดีทำมาหากินขยัน นางยิ่งรู้สึกละอายใจ ยังดีที่น้ำอบไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้น เสมอต้นเสมอปลายตลอด ชุดเครื่องเพชรและที่ดินที่ให้ลูกสาวไปนั่น ยังน้อยไปด้วยซ้ำ ขณะนางกับสามีตั้งใจยกให้ ลูกสาวนางยังไม่ค่อยอยากจะรับเลย ยังมีการฝากไว้ที่พ่อกับแม่เหมือนเดิมอีก เป็นบุญของนางและสามีที่มีลูกดีและกตัญญู